สวัสดีครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป ในช่วงวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัวแรกนะครับ Inter Far East วิศวการนะครับ ก็คือ IFEC นะครับ ก็คิดว่าต้องรออีกหน่อยนึงครับ แผนการขยายกำลังการผลิตของบริษัทเนี่ย ซึ่งปีนี้คิดว่าจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง เมกะวัตต์ จากปัจจุบัน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เมกะวัตต์เนี่ยก็ยังคิดว่ายังมีอยู่นะครับ คิดว่าไตรมาสสี่เนี่ย จะมีการส่วนเพิ่มเนี่ย มาจากโครงการพลังลมปากปากพนังนะครับ เป็นส่วนของ IFEC แปด เมกะวัตต์นะครับ คาดว่าจะเดินเครื่องได้ในเดือนตุลา การเข้าลงทุนโครงการพลังงานลมเกาะนะครับ สามสิบสาม เมกะวัตต์ เป็นของ IFEC แปด เมกะวัตต์ จะมีความชัดเจนในเดือนตุลานะครับ การเข้าลงทุนโครงการพลังแสงอาทิตย์ที่ดำเนินเชิงพาณิชย์แล้วอีก สิบ เมกะวัตต์นะครับ นอกจากนี้เนี่ยโครงการใน ส่วนโครงการพลังแสงอาทิตย์กัมพูชานะครับ ก็ติดขัดล่าช้านะครับ เนื่องจากมีการมีปัญหาสายส่ง รองรับการผลิตไม่ได้ทั้งหมดนะครับ จึงต้องมีการปรับปรุงสถานีไฟฟ้าย่อย คิดว่าจะใช้เวลาการก่อสร้างประมาณ หกถึงแปด เดือน จึงจึงสามารถจะ จึงสามารถสร้างได้เพียง ห้า เมกะวัตต์นะครับตอนนี้บริษัทนั้นมีความพร้อมนะครับในการยื่น โครงการพลังแสงอาทิตย์ใน คิว สี่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผลการคัดเลือกจากการจับฉลากผู้ผ่านคุณสมบัติ ส่งผลให้ความเสี่ยงที่อาจจะไม่ได้กำลังการผลิตที่เดิมที่คาดไว้ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์นะครับ บริษัทยังเตรียมเข้า ประมูลโครงการพลังลมตามแผนกำลังขยายกำลังการผลิตของบริษัทโดยเฉพาะที่เกาะใหญ่นะครับและเกาะและที่ยะลาซึ่งคาดว่าจะมีการประมูลต้นปี ห้าเก้า บริษัทเตรียมนำ ไอ วิน นะครับเสนอขาย ไอ พี โอ ในตลาดหลักทรัพย์เพื่อระดมทุนมาขยายธุรกิจพลังลมทั้งในและต่างประเทศ อย่างไรก็ตามการระดมทุนดังกล่าวจะทำให้สัดส่วนการถือเนี่ยลดลงจากเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราปรับประมาณการราคาพื้นฐานจากเดิม สิบห้าจุดหก เหลือ สิบสี่จุดเก้า เนื่องจากความล่าช้าในโครงการโซล่าแคนโบเดีย การยกเลิกการพัฒนาโครงการพลังลม เก้าสิบ เมกะวัตต์ และการปรับลดโครงการพลังแสงอาทิตย์มาอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะวัตต์ เพื่อสะท้อนความเสี่ยงจากการจับฉลากนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาที่ซื้อขายปรับลงมาค่อนข้างมาก ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ นอกจากนี้อัพไซด์จากโครงการที่ยังอยู่ระหว่างพัฒนาไม่ว่าในต่างประเทศและในประเทศ และการโครงสร้าง อื่นๆที่ยังไม่อยู่ในประมาณการยังคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน สิบสี่จุด เก้าศูนย์ บาท ตัว KSL นะครับระยะสั้นยังได้รับผลจากราคาน้ำมันราคาน้ำตาลนะครับแต่แนวโน้มดีขึ้นนะครับสำหรับประมาณการ คิว สี่ นะครับคิดว่าจะอ่อนลง Q คิว วัน คิว นะครับเนื่องจากธุรกิจที่กำไรดีอย่างไฟฟ้าและเอทานอลยังอ่อนลงเนื่องจากราคาขายอ่อนลงโดยเฉพาะธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยมีการปิดซ่อมบำรุงนะครับใน คิว สี่ ส่วนกลุ่มน้ำตาลแม้ว่าจะมีการส่งมอบมากขึ้นแต่ราคาขายเฉลี่ยลดลงทำให้กำไรจากธุรกิจน้ำตาลไม่ดีนักเอทานอลนะครับคิดว่าปริมาณขายดีขึ้นแต่ราคาขายเฉลี่ยก็ลดลง เช่นเดียวกับธุรกิจไฟฟ้าปริมาณขายลดลงจากการปิดซ่อมบำรุงนะครับ ขณะที่ราคาขายทรงตัวอาจจะไม่ได้รับอาจจะได้รับปัจจัยบวกจากปัจจัยผลิตเข้ามาอย่างไรก็ตามนะครับปัจจัยลบเนี่ย ยังส่งผลกระทบทำให้ทางฝ่ายปรับลดประมาณการ ปีห้าแปดจากเดิมนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยปรับลดยอดขายเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year Margin ใกล้เคียง year on year เนื่องจากทุกผลิตภัณฑ์ได้รับผลกระทบจากราคาขายที่ลดลงรายจ่ายในการขายบริหารเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ สิทธิประโยชน์ด้านภาษีที่น้ำพองลด สิ้นสุดลงนะครับทำให้จ่ายภาษีเพิ่มขึ้นคาดนะครับปรับประมาณการกำไรเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้าน ลดลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองไปในปีหน้านะครับก็จะเกิดอุปทานใน ส่วนขาดนะครับพูดง่ายอุปทานไม่พอนะครับของไม่พอเนื่องจากผู้ผลิตรายใหญ่บราซิลนั้นได้ยิวผลิตน้ำตาลได้ลดลงนะครับเพราะว่านำไปผลิตเอทานอลมากขึ้นทำเพราะว่าราคาน้ำมันราคาน้ำตาลอยู่ในระดับต่ำผลผลิตจากจีนลดลงนะครับส่งผลให้มีการนำเข้ามากขึ้นนะครับขณะที่ราคาน้ำตาลเนี่ยยังไม่ปรับลดจากปัจจุบันมากนักอีกทั้งเอทานอลที่เกิดขึ้นอาจส่งผลต่อการผลิตได้คาดว่าจะส่งผลให้ราคาน้ำตาลเนี่ย ปรับเพิ่มขึ้นในครึ่งปีหลังปีหน้า คิดว่านะครับผู้บริหารคาดว่าผลผลิตอ้อยของไทยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบล้านตันนะครับธุรกิจไฟฟ้ายังมีปัญหาสายส่งไม่พอมีข้อจำกัดในการขายไฟให้หน่วยงานของรัฐธุรกิจเอทานอลปริมาณขายยังไม่สามารถขยายตัวได้เนื่องจากยังไม่มีการยกเลิกการขายแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดที่เคยคาดไว้นะครับทำให้ปริมาณขายทั้งไฟฟ้าเอทานอลไม่ได้ขยายตัวอย่างที่คาดส่วนผลผลิตอ้อยของ KSL อยู่ที่ เก้าถึงเก้าจุดห้า ล้านตันเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการผลิตที่มากขึ้นที่เลยและขอนแก่นแต่แนวโน้มราคาขายคาดว่าจะอ่อนลง หกเปอร์เซ็นต์ year on year ทางฝ่ายประมาณยอดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใต้ปริมาณการปริมาณขายน้ำตาลเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาขายเฉลี่ย สิบสี่ เซนต์ต่อปอนด์นะครับปริมาณขายเอทานอล หนึ่งร้อย ล้านลิตรราคาขาย ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรปริมาณขายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาขายลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ Margin ทรงตัวคาดกำไรนะครับ ปีห้าเก้าอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้ ร้อยสามสิบสี่ ล้านเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะมีการปรับลดประมาณการ ผลการดำเนินงานปี ห้าแปด ห้าเก้า ลดลงจากปริมาณจากผลจากการที่ราคาขายที่ลดลงในธุรกิจน้ำตาลแต่คิดว่าการเกิด supply เนี่ยที่ขาดไปเนี่ยของตลาดโลกเนี่ยอาจจะทำให้ผลผลิตลดลงทำให้เป็นปัจจัยหนุนทำให้ราคาน้ำตาลปรับขึ้นได้ คงคำแนะนำถือนะครับปรับราคาพื้นฐานขึ้นเป็นสี่บาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในส่วนของพื้นฐานมีเพียงเท่านี้ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนวันนี้ครับสวัสดีครับ